ชองระอาพญาปล้องทองครับไม้ทนสิทธิ์ กันคุณไสยมนต์ดำลมเพลมพัดนะครับ สิ่งที่เรามองไม่เห็นมาตามอากาศนะครับ นอกจากนั้นยังมีสรรพคุณเด่นทางด้าน แก้ยาเบื่อนะครับ ยาเมานะครับ ยาสั่งด้วยการนำไปฝนกับน้ำสะอาดนะครับ แก้คุณไสยด้วยการฝนกับน้ำมะพร้าวอ่อนนะครับ นี่ครับท่อนนี้สวยงามนะครับท่อนขนาดใหญ่ลวดลายชัดเจนครับ คล้ายงูเหลือมมีปล้องที่เด่นชัดนะครับนี่ครับมนต์เสน่ห์ของไม้ทนสิทธิ์ ไม้พญาปล้องทองนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือ ไม้ชองระอา สวัสดีครับ พบกับช่องคนลุยป่านะครับ วันนี้ ผมจะมาครับ มาดูไม้ชองระอานะครับท่อนนี้เป็นท่อนขนาดใหญ่นะครับ ปกติผมจะตัดท่อนขนาดเล็กนะครับไซส์เท่าแขนครับ รอบนี้จะเป็นท่อน ขนาดใหญ่นะครับ สามารถเอาแปะแกะสลักนะครับ เป็น พระบูชาได้นะครับ ขนาดความใหญ่ก็จะอยู่ราวๆครับ ใหญ่กว่าแก้วนี้แล้วก็เท่าแก้วนี้ครับ มีมาแบ่งนะครับ1 2 3 4 5ประมาณ5 ถึง 6ท่อนนะครับ แล้วก็เป็นขนาดทำไม้เท้านะครับ แต่ไซส์นี้จะใหญ่นะครับ จะมีน้ำหนักกว่าทุกรอบที่ตัดมานะครับ ตัวนี้ ท่อนใหญ่นะครับ มีน้ำหนักมาก ตัวนี้น่าจะยาว เดี๋ยวผมจะเอาตลับเม็ดมาดึงดูนะครับ ว่ายาวเท่าไหร่ ครับ เป็นที่ทราบดีนะครับ เรื่อง นะครับ เด่นทางไหนไม้ชองรานะครับ ก็กันคุณเพคุณสายมนต์ดำนะครับ ลมเพลมพัด สิ่งที่ลอยตามอากาศสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ แล้วก็ฝนนะครับ แก้ยาเบื่อยาเมาครับ เดี๋ยวเราไปดูท่อนจริงกันเลยครับ นะครับ ชุดนี้สวยงามมากเลยครับ อยากให้ ทุกท่านได้เอาไปครอบครองครับ ชุดนี้ นี่คือขนาดความยาวนะครับ มีทั้งยาว 70 นะครับ แล้วก็ 60 เซนนะครับ มี 70 มี 60 นะครับ ตัดจะไม่เท่ากันครับ ดูครับลวดลาย สวยงามครับ มันลายงูเหลือมเลยครับ นี่มีตะไคร้เขียวสลับน้ำตาลทองครับ สลับขาว นี่ครับ ชุดนี้เป็นท่อนใหญ่นะครับ ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยตัดมาครับ ลวดลายสวยงามครับ ไม้ชองราหรือพญาปล้องทองนะครับ ดูชัดๆนี่ครับ สวยนะครับ รับประกันแท้นะครับ นี่ครับ ขนาดใหญ่ประมาณขวดโค้กนะครับ ขวดโค้ก18 บาทนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ขวดโค้กราคา 18 บาท หรือใหญ่กว่าขนาดแก้วใสๆนะครับ แก้วที่เรากินน้ำนะครับ ใหญ่กว่านั้นนิดหนึ่งแล้วก็ เท่าแก้วก็มีนะครับ ขนาดไม่เท่ากันนะครับ สวยงามมากครับชุดนี้นะครับ ไม้ชองรานะครับ เด่นทางด้านนะครับ กันคุณไสยนะครับ มนต์ดำนะครับ ลมเพลมพัดสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ ของที่มาตามอากาศ แล้วก็ เด่นทางตัวยานะครับ เป็นโคตรของรางจืดนะครับ ถอน ยาเบื่อยาเมานะครับ แก้เมารถเมาเรือนะครับ หรือเมาเห็ดนะครับ ต้นนี้สวยงามมากครับ ดูเนื้อไม้นะครับ นี่ครับ ลักษณะเนื้อไม้ของไม้ชองนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูชัดๆนะครับนี่ไม้ชอง ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีเริ่มออกแก่นนิดๆนะครับ นี่ครับออกแก่นนิดหนึ่งนะครับ ท่อนใหญ่นะครับมีน้ำหนักนะครับสำหรับไม้เท้านะครับสวยมากตัวนี้อยากให้ชมนะครับแต่ว่าจะหนัก นะครับเอาไว้ทำน้ำมนต์นะครับหรือให้เกจิ นะครับใช้จับถ่ายรูปเกจิท่านได้นะครับนี่ไปถวายเกจิได้ จะหนักหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นท่อนใหญ่กว่าทุกครั้งที่เอามานะครับ นี่ความยาวเท่าไหร่นุ่นเมื่อกี้วะ
50
150นะครับประมาณ150ลายสวยมากครับนี่ ครับ ท่อนใหญ่นะครับถ้าจะให้ถือทำไม้เท้าพยุงเดินก็ไม่ไหวนะครับหนักหน่อยนะครับต้องเอาไว้ถ่ายรูปหรือเอาไว้บูชานะครับ สวยงามครับ ยาว1.50 เมตรนะครับสวย สวยจริงๆท่อนนี้นะครับ นี่ครับคือปลายนะครับ ชมชัดๆนะครับเนื้อไม้นะครับความ มีเสน่ห์มนต์ขลังของไม้ชองรานะครับพญาปล้องทองนะครับ นี่ครับ ดูเปรียบเทียบให้ดูครับกับแก้วนะครับจะใหญ่กว่าแก้วหน่อยครับ ชุดนี้ท่อนใหญ่จริงๆครับมีน้ำหนัก สวยงามมากครับ ท่านสามารถเอาไปให้ช่างนะครับ แกะสลักเป็น พระประจำวันเกิดของท่านได้นะครับท่อนนี้นะครับ ไซส์นี้นะครับ หาช่างที่มีฝีมือนะครับแกะได้นะครับ จะแกะง่ายนะครับไม้นี้จะเป็นไม้ที่มีความเหนียวนะครับทนนะครับ แกะง่ายนะครับ สวยงามครับนี่ครับดูชัดๆเหนือของไม้ชองนะครับ ท่านใดสนใจเดี๋ยวทักแชทมา ทางเฟซได้นะครับ Facebook นะครับอัยรานะครับเว้นวรรคทนครับอัยราทนครับ แล้วก็ทักไปทาง ID Line ได้นะครับ โดยการเพิ่มเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ก็ทักเป็นเพื่อนทางไลน์ได้นะครับติดต่อสอบถามมาได้ ชุดนี้สวยจริงๆนะครับอยากให้ท่านได้ เอาไปบูชากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ